สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ อันนี้จะเป็น Figure-rise Standard นะครับ Kamen Rider Zi-O นะฮะ ซึ่งเป็น Kamen Rider ตัวล่าสุดของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีเนื้อหาไปถึงประมาณตอนที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ เนื้อเรื่องก็ถือว่าเป็นฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ ของตัว Kamen Rider ในยุคยุคเฮเซแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวปิดยุคนี้นะครับ อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ไปเริ่มยุคใหม่ในปีถัดไปนะครับ ฉะนั้นตัวของ Zi-O เนี่ยก็จะเป็นการรวมนะฮะตัว Kamen Rider ตัวเก่าๆที่อยู่ในเรื่องของเขาด้วยนะครับ ตัว Zi-O มีความต้องการที่จะเป็นราชานั่นเองนะ ในเรื่องคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สนุกมากลองไปหากันดูนะครับ ตัวหุ่นก็จะเป็นโทนสีชมพูดำนะครับ อ่า Kamen Rider Zi-O นะ เป็นพลาสติก model kit นะครับ นี่ นี่เป็นด้านข้างกล่องนะครับ ที่เป็นตัวสินค้าเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ action นะครับ มือที่มีมาให้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 ชิ้นนะฮะ แล้วก็มี watch ต่างๆนะครับ อุปกรณ์แปลงร่างนะครับ ก็คือตัวเข็มขัดนะครับ แล้วก็บวกกับตัว watch ตรงนี้นะฮะ เท่าที่ดูนี้ก็มี สี่ ชิ้นนะ จากตรงนี้ มีดาบมาให้ มีปืนมาให้นะครับ เจ๋งเลย ก็ตัว Figure-rise Standard ที่เป็น Kamen Rider อันนี้ก็ต่อจาก Rider Build นะ สำหรับตัวที่เป็น เอช เอช Figuarts น่ะ ก็ซื้อไม่ทันนะ หมดไปแล้ว <laughs> ตอนแรกอยากได้อันนั้นมากกว่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มีตัวฐานตั้งมาให้ด้วยนะครับ ราคา เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ สามพัน เยนนะฮะ ก็คือพันกว่าบาทนะ แล้วแต่ร้าน โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนะ แล้วก็นับถุงกันนะครับ ว่ามีกี่ถุง อันนี้หนึ่งนะครับ สองนะฮะ สาม สี่ ห้า เป็น Action Base นะครับ พร้อมตัวสติกเกอร์ สติกเกอร์ถือว่าโอเคนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นคู่มือของ Kamen Rider Zi-O สำหรับคู่มือนะฮะของตัว Kamen Rider Zi-O ก็จะเป็นแผ่นพับนะครับ ก็หน้าปกนี้จะเป็นตัว Zi-O ที่เหมือนทางหน้ากล่องเลยนะ ทีนี้เรามาดูแผงกันก่อนนะครับสำหรับแผงนะ เท่าที่ดูนะฮะ ก็เป็นแผงใหม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวแผงนี้รู้สึกว่าจะตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยซะเยอะนะฮะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ขั้นตอนการประกอบนะฮะ ก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ไปเน้นติดสติกเกอร์เอานะฮะ ก็ถือว่าแยกสีมาดีนะฮะ สติกเกอร์ก็คงจะเป็นในส่วนนี้ เห็นพอดีแวบๆนี่ตรงแขนนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว part อาวุธต่างๆนะครับ ที่เป็นสติกเกอร์นั่นเอง สวยนะ ก็หวังว่าจะดีกว่าของตัว Kamen Rider Build มา เดี๋ยวเรามาดูทีละแผงกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มกันที่แผง เอ หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ part อาวุธดาบนะฮะ แล้วก็ตัว part ปืนนะฮะ ซึ่งเขาทำรายละเอียดนะ มาให้ดีเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปติดสติกเกอร์เนี่ยสิ ชิ้นหน้าอกนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นชิ้นขานะฮะ เป็น part ชิ้นสีดำนะฮะ อันนี้เป็นเท้าเลยนะฮะ เท้านี้ก็ใส่รายละเอียดมาให้นะครับ นี่สวยงาม เอ สอง นะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นสีขาวนะฮะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเข็มขัดนั่นเองนะฮะ และตรงนี้จะเป็นตัวหน้านะครับของตัว Zi-O นะ เป็นแนวตั้งตรงนี้ นี่ แล้วก็จะติดตรงนี้เป็นตาสีชมพูนะฮะ อ่ะ อันนี้ เอ สอง นะ มีสองชิ้น แผง บี หนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นสีเงิน เป็นเงินแบบเงินที่พ่นมานะฮะ พ่นมาในแผงนะครับ นี่ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกลางลำตัวที่จะมีลักษณะเหมือนเป็นสายนาฬิกานั่นเองนะครับ มีชิ้นหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นชิ้นเขานะครับ ที่เป็นเหมือนตัวเข็มนาฬิกานะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของตัวข้อมือนะฮะ นี่ แผง บี หนึ่ง แผง บี สอง นะฮะ จะเป็นในส่วนของชิ้นตัวเข็มขัดนะครับ แล้วก็ Rider Watch นะครับ ทั้งสองชิ้นนะฮะ ที่ติดกับแขนทั้งสองข้างนะครับ ต้องคงต้องติดสติกเกอร์นั่นแหละนะฮะ คือรายละเอียดเนี่ยให้มาสวยนะ เสียดายที่ต้องติดสติกเกอร์ แต่ถ้าใครมีความสามารถด้านในการแต้มสีทำสีก็จัดไปเลยครับผม สวยแน่นอน แผง ซี หนึ่ง นะฮะ จะเป็นในส่วนของ part ที่เป็นตัวหน้ากากนะครับ ที่แยกออกมานะครับ อันนี้เป็นต้นคอนะฮะ อันนี้เป็นแผงคอด้านหลังนะครับ ชิ้นเล็กๆ ชิ้นนี้ไม่ทราบจริงๆนะว่าคืออะไรนะครับ รวมถึงชิ้นตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันจะมีเบิ้ลที่เป็น ซี สอง นะฮะ ซี สอง มันจะเบิ้ลตรงนี้มา อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะฮะ เดี๋ยวต้องคอยดูตอนประกอบแล้วกันนะฮะ ในส่วนของ Speed Build ว่ามันเป็นส่วนไหนนะ สวยงามนะครับ แผง ดี หนึ่ง นะฮะ จะเป็นในส่วนของมือทั้งหมดแล้วนะฮะ ที่จะเป็นมือแบนะครับ มือกำนะฮะ แบบชี้นิ้วด้วย แผง ดี สอง นะครับ จะเป็นชิ้นหน้ากากนะครับ เป็น part ใสสีชมพูนะฮะ หนึ่งชิ้น แผง E นะครับก็จะเป็นในส่วนของแขนขานะครับลำตัว body อะไรทั้งหมดเลยนะฮะรวมถึงจอยจุดขยับด้วยนะครับจะอยู่ที่แผง อี หนึ่ง แผงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีแผง อี สอง นะครับซึ่งจะเป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็นแถวๆนี้นี่เป็นแผงเบิ้ลของแถวๆนี้ นี่ นะฮะ อี หนึ่ง แล้วก็ อี สอง นะครับผม อันนี้จะเป็นแผงนะครับแผงฐานหกเหลี่ยมนะครับ ที่มีมาให้นะฮะเจ๋ง สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับจะเป็น ตรงนี้น่าจะติดตรงเข็มขัดนะฮะแล้วก็ part อาวุธดาบ part อาวุธปืนนะฮะแล้วก็ในส่วนของหลังมือนะฮะที่เป็นสีชมพูนะครับผม แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเข็มขัดที่เป็นตรงกลางนะฮะ โอเคประมาณนี้ สำหรับแผงนะครับของตัว Figure-rise Standard นะครับ Kamen Rider Zi-O ก็จะมีอยู่ สิบเอ็ด แผงนะครับจะเห็นว่าฝั่งนี้จะเป็นแผงที่มันจะใหญ่ๆนะเป็นในส่วนของตัว body แขนขาลำตัวนะฮะที่เป็น part ของสีดำในส่วนของฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแผงละชิ้นสองชิ้นนะฮะ นี่ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับที่เป็น part สีต่างๆที่เขาแยกไว้นะครับตามนี้ นี่ รวมถึงแผงที่เป็นสีเงินด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีฐานมาให้หนึ่งแผงนะครับก็สำหรับตัว Kamen Rider Zi-O นะครับ ราคานะฮะก็อยู่ที่ราวพันบาทนะครับบวกๆนะฮะแล้วแต่ร้านนะครับผม สำหรับ Kamen Rider Zi-O นะฮะ Figure-rise Standard นะครับตัวนี้นะฮะได้รับการสนับสนุนจากทางร้าน Gunpla Village นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับหรือว่าสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม